สวัสดีครับ ผมทวีชัยนะครับ พอดีว่ามีคนถามในกลุ่ม SCA ว่าเครื่องดนตรี Hurdy Gurdy เขาสนใจนะ อยากเล่น อยากรู้ว่า ซื้อที่ไหน ราคาอย่างไร แล้วก็ในไทยมีการสอนไหม เดี๋ยวผมตอบให้สั้นๆก่อนเลยคือ ซื้อ ในยุโรป แต่อย่าซื้อจาก eBay และ Etsy นะครับ เพราะว่า มันเป็นเครื่องดนตรีที่หลอกทำขายนะฮะ จากคนที่ดีไซน์เครื่องดนตรีประเภทนี้ไม่เป็นนะฮะ ซื้อมาแล้วจะมีปัญหาในการซ้อมอย่างมาก หรือบางทีซ้อมไม่ได้เพราะมันจูนไม่ได้สักทีนะครับ เครื่องดนตรี Hurdy Gurdy สำหรับคนที่ไม่รู้มันก็คือการจับเอาเปียโนกับไวโอลินมาชนกันนะฮะปึ้ง กลายเป็นไวโอลินที่มีปุ่มกด แต่คีย์เปียโนกลับด้านนะฮะคีย์ขาวอยู่ด้านล่าง แล้วก็คีย์ดำอยู่ด้านบนนะฮะ เราเล่นก็ต้องล้วงมือไปเล่นคีย์ขาวข้างล่าง ในหนังเรื่อง Witcher ซีรีส์ Netflix มีการใช้ Hurdy Gurdy ในฉากหนึ่งที่เกโรกับ จัสเกียเขาไปร่วมงานเต้นรำที่เมืองซินทรานะครับ นักดนตรีคนนั้น hurdy gurdy แบบแปลกประหลาด จริงๆแล้วมันเป็นการเล่น hurdy gurdy แบบรัสเซีย ซึ่งไม่มีใครทำแล้วเพราะมันทะนะครับ เขาจะจับแบบนี้ ก็ถือแบบนี้ ซึ่ง ดูเองแล้วกัน มือก็ต้องประคองเครื่องแถมก็ต้องขยับนิ้วนะครับ ไม่ได้เรื่องนะฮะเขาก็จะใช้วิธีเล่นแบบฝรั่งเศสคือพาดไว้บน ตักนะฮะ แล้วก็ เอียงเครื่องนิดนึง เอามืออ้อมไปจากข้างบนอย่างนี้ ประทับไว้ แล้วก็ กดนะครับ ซื้อที่ไหนซื้อที่ยุโรปและอเมริกา แต่ ที่อเมริกาตอนนี้มีช่างที่ active จริงๆอยู่แค่บริษัทเดียว ซึ่ง คนนั้นน่ะ เขา ทำได้นะฮะ เครื่อง Gurdy เขาก็มีลูกค้าเยอะ แต่ว่า คุณภาพไม่สมราคานะฮะ เครื่อง 3,000 ดอลลาร์ อย่างน้อย แต่คุณภาพบางทีอยู่ที่ประมาณ ถ้าเทียบกันแล้วอาจจะอยู่ที่ประมาณเครื่องละ1,000หรือ 1,200 ดอลลาร์เท่านั้น ถ้าเทียบกับช่างคนอื่นนะครับ โดยของผมนี่ซื้อมาจากช่างยุโรปตะวันออก มาจากยูเครนชื่อว่าโกดี้สตารุป คนคนนี้เขาทำ hurdy gurdy สไตล์ฝรั่งเศส แต่ <coughs> มีดีไซน์เฉพาะตัวของตัวเองคือการ เอากีตาร์ body อันนี้คือนะเพราะมันทรงเหมือนกีตาร์เนาะ เอากีตาร์ body คือเอาตัว หน้าตาแบบนี้ ซึ่งก็เป็น <coughs> ทรงที่นิยมในยุโรปตะวันออกในสมัยก่อน ที่โซเวียตจะเข้ามายึด <coughs> หลังจากที่โซเวียตยึด แล้วเขาก็เริ่มทำลายวัฒนธรรมเก่าเหมือนคล้ายๆกับของจีน Hurdy Gurdy ก็เป็นหนึ่งในสิ่งที่ถูกทุบทำลายไปเยอะมากนะครับจากเมื่อก่อน <coughs> จากเครื่องดนตรีโฟล์กทั่วไปก็กลายเป็นเครื่องดนตรีของขอทานนะครับ <coughs> ในสมัยโบราณ Hurdy Gurdy นั้นเกิดมา โดยพวกมุสลิมแถวสเปนนะฮะ ช่วงนั้นเขาเอามา ทำดนตรีเพื่อใช้สวดในวัดใน mosque ในสุเหร่าต่างๆนะครับ แล้วชาวคริสเตียนก็คิดว่าเอ้ยแม่งไอเดียดีว่ะเดี๋ยวกูเอาไปใช้บ้างก็เลยหยิบไปใช้บ้าง ก็กลายเป็นเครื่องดนตรีที่มีภาษาลาตินเรียกชื่อว่า organistrum ซึ่ง ก็แปลว่า ออร์แกนก็เป็นจุดกำเนิดของการใช้ออร์แกน ในการ ประกอบพิธีทางศาสนา เพียงแค่ว่าออร์แกนนั้นไม่ใช่ออร์แกนแบบที่เราเจอในปัจจุบันแต่เป็น เครื่อง hurdy gurdy นะครับ โดยที่ของสมัยนั้นน่ะก็จะเล่น drone เป็นหลัก เพราะว่ามีคนที่ร้องเพลงนำอยู่แล้วนะครับ drone คืออะไร drone คือ สิ่งหนึ่งที่ Hurdy Gurdy มีและเป็นเอกลักษณ์อย่างหนึ่ง ร่วมกับเครื่องดนตรีประเภท ปี่สกอตทั้งหลายนะครับ drone คือเสียงที่ดังเป็นโทนเดียวตลอดเวลาจนกระทั่งเพลงจบ เป็นเสียงที่นักดนตรีควบคุมไม่ได้ เพราะว่าไม่มีปุ่มให้กดนะครับ มันเป็นสายเปล่าๆอยู่ข้างล่างนี้ นี่คือสาย drone เป็นสายเบส ถ้าเสียงก็จะประมาณนี้ หรืออย่างนี้ ผมมีสองสายทูนไว้ที่สองเสียง นะครับ แล้วก็จะมี drone tenor หรือที่เรียกว่าทรัมเป็ตหรือ mouche นะครับ mouche ก็แปลว่า น่าจะแปลว่าแมลงวันมั้งนะ มันก็จะหึงหึงแต่ก็เสียงสูงนิดนึง แต่ อีกเอกลักษณ์หนึ่งของ Hurdy Gurdy คือเสียง mouche เนี่ย จะมีกลไกพิเศษบิวอยู่ใน bridge ด้วยคือสะพาน ของเครื่องดนตรีเนี่ย คือทำให้มันสามารถ bridge เนี่ยมันจะสามารถสั่นได้ถ้าเกิดว่าเรา ออกแรงมากพอมันก็จะมีเสียง ดีดอีดเหมือนนั้น ถ้านัก ดนตรีไวโอลินหรือเชลโลแล้วไป set bridge มาไม่ดีเนี่ยมันจะมีเสียงนี้เหมือนกันนะครับ ซึ่งทาง สายนั้นเขาจะบอกว่ามันไม่ดี แต่ Hurdy Gurdy บอกว่าดีครับดียังไง เราสามารถสร้างจังหวะให้ตัวเองได้เดี๋ยวผมจะลองเล่น mood แบบธรรมดาแล้วก็กระตุกใช้ข้อมือเนี่ยสร้างจังหวะได้ ธรรมดานะครับ แล้วก็สร้างจังหวะ ถ้าใครเคยเล่น เกม Witcher 3 นะครับบางทีเพลงประกอบมันจะมีเครื่องดนตรี Hurdy Gurdy อยู่ เพราะว่ามันก็เป็นวัฒนธรรมของโปแลนด์เหมือนกันเขาก็จะเอามาประกอบดนตรี เพลงของเกวนเนี่ยก็จะมีนะครับ โอเค และสุดท้ายก็สายเมโลดี้ซึ่งเรียกว่า chanter ซึ่งเป็น ชื่อเรียกเดียวกับ ท่อนไอ้ที่ตัวเป่าของปี่สกอตทั้งหลายนะครับมันแปลว่าส่วนที่ใช้ร้องเพลงนะครับ chanter ของผมเป็น hurdy gurdy 6 สายดังนั้นก็จะจูนผมตัวส่วนตัวผมเองนะจูนไว้ที่ใน คีย์ G และคีย์ D Hurdy Gurdy เป็นเครื่องดนตรีที่ค่อนข้างที่จะฟรีสไตล์นะครับคือจะจูนยังไงก็ได้นะครับมันไม่มีกฎตายตัวแต่ผมจูนไว้ตรงนี้เพราะมันเล่น folk song ยุโรปได้เกือบทั้งหมดแล้วก็เพลงโบราณต่างๆที่ผมชอบด้วยนะฮะ chanter สาย G chanter สาย D chanter 2สายก็ได้อยากเล่น power chord ตลอดเวลาครับ ยังไงต่อดีนะ ราคาสูงไหม ของผมซื้อมา 50,000 เป็นรุ่น 6 สายก็ ถือว่ากลางๆไม่แพงเกินไม่ถูกเกิน คุณภาพของช่างคนนี้ของ Goldie Star Look ก็ โอเคนะครับ คือ เล่นได้ไม่ต้องแก้งานเยอะไม่ปวดหัวนะครับ มีปัญหาเอาให้คนอื่นดู เอาให้ช่างกีตาร์เอาให้ช่างไวโอลินดู เขาก็พอช่วยได้นะครับ แต่ถ้าเครื่องดนตรีมันสร้างมาไม่ถูกหลักเนี่ย ช่วยไม่ได้นะครับ ทุบทิ้งอย่างเดียว เอาไปเผาไฟแล้วซื้อเครื่องใหม่เถิดนะครับ ช่างในยุโรปมีเยอะ แต่ อยู่ในเลขที่ไม่เกิน 2 หลัก ก็ ทำให้มีคิวการสั่งซื้อเนี่ยค่อนข้างนาน มีเงินอย่างเดียวซื้อไม่ได้ มีเงินแล้วยังต้องอยากเล่น แล้วก็ต้องทนไปอีกอย่างน้อยก็ 1 ปี ถ้าโชคดีก็ครึ่งปีนะครับ ถ้าคุณไปซื้อเครื่องมือสองมา Hurdy Gurdy ราคาไม่ตกนะครับ เพราะว่า มันรอคิวนานมากนะฮะ คนก็เอามาโขกราคาเลย ปึ้ง อยากได้ตอนนี้เหรอ ซื้อเครื่องมือสองราคาเท่ามือหนึ่ง แต่เองไม่ต้องรอนะ ซื้อได้เลยประมาณนี้นะครับ บางทีมันเอามาขึ้นราคานะครับ มันมีค่ารอนะฮะ อย่างของผมเนี่ยซื้อมา 50,000 ถ้าผมเอาไปขายมือสองเนี่ยน่าจะได้ 70,000 นะครับ ฝรั่งเขายอมควักเงินจ่ายเพื่อไม่ต้องรอนะครับ อย่างอื่น ช่างอ่ะ ถ้าดังที่สุดก็คงจะเป็นของฝรั่งเศสนะ มีตั้งแต่ช่างระดับ beginner class ก็สร้างสำหรับคนที่เพิ่งหัดเล่นนะฮะ แต่คุณภาพดีการสร้างใช้งาน ปึกบืนสมบุกสมบันนะครับ ไปยันเครื่องที่เรียกว่า เอามาแลกมอไซค์แลกรถได้นะครับ มีการ สมัยใหม่นี้ก็มีการต่อ เรียกว่าพิกอัพไฟฟ้าไว้ในตัวเหมือนกีตาร์ไฟฟ้า สามารถเสียบแจ็คแล้วเอาเข้าแอมป์ได้เลย หรือจะอัดเสียงผ่านอย่างนั้นก็ได้นะฮะ จะเอาพิกอัพกี่ตัวก็ได้ จะเอาสายหนึ่งมีพิกอัพ หนึ่งตัวเลยก็ได้นะฮะถ้าแล้วแต่ กำลังทรัพย์ของท่านนะครับ รวยก็ซื้อเยอะนะครับ เพราะว่ามันใช้เวลานานนะฮะรอนานนะครับ แต่ถ้าคุณโอเค ถ้าคุณอยากจะ ถ้าคุณเป็นคนเริ่มต้นเนี่ยเอ้ยไม่รู้ไม่กล้าลงเงินเยอะวะทำไงดี สั่งช่างเนี่ยอย่างน้อย 50,000นะฮะ ก็มีครับมี Hurdy Gurdy ราคาถูก สไตล์ DIY นะครับ ขาย คนที่ชื่อว่า Jaap Brand เป็นคนเนเธอร์แลนด์มั้ง เขาออกแบบ Hurdy Gurdy ที่สามารถใช้เลเซอร์ตัดแบบออกมาแล้วประกอบได้ แต่ คุณภาพเป็นยังไงก็ขึ้นอยู่กับฝีมือของคุณและความเข้าใจในการสร้างเครื่องดนตรีของคุณนะครับ เขาแจกแปลนแบบแปลนฟรีแต่ถ้าไม่มีปัญญา ว่าไงไม่มีปัญญาหาเครื่องตัดเลเซอร์เนี่ย เขามีขาย เป็นประเภทไม้อัดที่เขาตัดมาแล้วนะฮะแล้วส่งมาเป็นลักษณะ kit เหมือนกับการต่อโมเดลนะฮะแต่มันไม่ใช่โมเดลมันเป็นเครื่องดนตรีไซส์ใหญ่จริง ราคาก็จะแพงนิดนึงนะฮะประมาณหมื่น โอ้หมื่นกว่าบาท ประมาณนั้นนะครับ ผมลืมไปชื่อมันชื่อว่า Nerdy Gurdy นะครับ Nerd นะครับเหมือนเด็ก Nerd Nerdy Gurdy นะครับลองไปหาดูได้ในเว็บหรือ YouTube ก็จะมี demo นิดนึง เป็นเครื่องดนตรีที่ครู Hurdy Gurdy ยอมรับว่าสามารถใช้แทนเครื่องดนตรีเริ่มต้นได้ เขาก็ไม่อยากจะเรียกว่าไงอะบังคับให้ลูกศิษย์อะซื้อของแพงนะ ของแพงแบบโอ้โหทุ่มตังเลย 30,000 บาท ซื้อให้ลูกเล่นปรากฏว่า2 อาทิตย์แม่งทิ้งอ้าวชิบหายแล้วเปลืองตังเลย ประมาณนี้นะครับ แต่เครื่อง Hurdy Gurdy เนี่ยมันแปลกอย่างหนึ่งคือระดับดีที่สุดในโลกเนี่ย มันก็ไม่ได้แพง เวอร์วังขนาดเหมือนเครื่องดนตรีออเคสตราปกติอื่นๆเช่นเปียโน starter หลังละแสนนะครับเปียโนระดับโลก Steinway เลย2 ล้าน3 ล้านโอ้โหไม่ใช่นะฮะเครื่อง Hurdy Gurdy เครื่อง Hurdy Gurdy range ราคาเนี่ยมันจะค่อนข้างแคบนิดนึงของสตาร์ทจะอยู่ที่ประมาณ 10,000 20,000 30,000 40,000 50,000 ของกลางจะอยู่ประมาณ50,000 จนถึง 150,000นะครับ แล้วเกิน 150,000นี่ก็เป็นระดับ top ระดับ top นี่เรียกว่าไง มีโอ้โหมีสายหลัก สายโดรนใหญ่3สายสายโดรนเล็ก3สายสาย chanter 4สายมีสาย support คือเรียกว่า sympathetic string ซึ่งมักจะพบได้ในเครื่องดนตรีโบราณก็คือสายที่ไม่มีการเล่นเลยแต่ว่ามันจะสั่นสะเทือนตาม เรียกว่าไงตามเรียกว่าสั่นสะเทือนตามคลื่นเสียงที่ออกมาจากเครื่อง Gurdy ทำให้เสียงนั้นมีความอิ่มมีความซับซ้อนลึกล้ำมากขึ้นนะฮะ ของพวกนี้ ถ้าคุณมีกำลังทรัพย์ก็ลองซื้อมาเล่นดูนะครับเพราะผมก็อยากเล่นเหมือนกัน <laughs> เดี๋ยวยืมเล่นบ้างนะครับ ระดับ top เนี่ย แพงสุดเท่าที่ผมเคยเห็นก็ 300,000 400,000 บาทนะฮะก็ประมาณรถอีโคคาร์สักคันหนึ่ง ก็พอรับได้นะนะ ก็ยังถูกกว่าเครื่องดนตรี professional หลายอย่างเช่นไวโอลินโบราณ หรือ กีตาร์ดีๆทำจาก tone wood สุดโหดๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับ <coughs> ทั้งหมดก็มีอยู่แค่นี้ส่วนครู เท่าที่ผมรู้นะผมถามในหมู่นะเพื่อนนักดนตรีที่ผมรู้จักกันก็ ไม่มีใครรู้เลยว่ามีคนเล่น hurdy gurdy ในไทยหรือเปล่าแสดงว่าไม่เคยเจอ เท่าที่ผมรู้ก็มีอยู่ผมอยู่แค่คนเดียวนี่แหละแล้วก็เหงาพยายามหาเพื่อนมาหลายรอบแล้วเอาไปป้ายยาเอาไปล้างสมองเพื่อนสักหลายรอบ ก็มันก็ไม่มีใครยอมซื้อตามผมเลยนะครับ ก็ถ้าคุณซื้อมาก็มาเล่นกันได้นะครับขอบคุณ ถ้ามีคำถามเรื่องการเล่นก็ผมก็พอตอบได้แต่ว่า ผมก็เป็นแบบแนว homeschool ซึ่ง เรียนเองฝึกเองเนาะแต่ไม่ได้แบบเริ่มจากศูนย์เนาะผมมี background ด้านดนตรีก็พอสมควรเล่นได้หลายเครื่องนะฮะอย่างที่คุณเห็นข้างหลังนี่ก็เป็นออร์แกนนะครับ ข้าง เก้าอี้ข้างหลังบังไว้มีเชลโลนะครับมีกีตาร์ด้วยแล้วก็ ไอ้ที่ผมหยิบมาโชว์เมื่อกี้อันนี้ก็ bagpipe นะครับมี bagpipe ห้อยอยู่บนกำแพงอีกอันหนึ่งนะครับ คือเล่นเยอะแล้วก็เลยมันไอ้ skill หลายๆอย่างที่มันสะสมมาเนี่ยมันก็ เอามาช่วยให้ผมทำ maintenance ไอ้สิ่งนี้ได้โดยที่ไม่ค่อยปวดหัวเท่าไหร่ สิ่งที่คุณต้องฝึก อย่างแรกคือ skill การจูนเสียง ที่ตอนนี้เนื้อหาที่เขาถามหมดแล้วนะทีนี้ผมก็จะเลื่อยเปื่อยแล้วนะใครจะปิดวิดีโอก็ปิดได้ เนื้อการจูนเสียงด้วยหูนะฮะ เพราะว่าอะไร Hurdy Gurdy คุณอันนี้เขามีทฤษฎีดนตรีมาแล้ว Hurdy คุณรู้จัก การจูนเสียงคือการจูนเสียงเนี่ยมันมีหลายแบบนะฮะสิ่งที่เราได้ยินกันทุกวันนี้เป็นมาตรฐานนักดนตรีทั่วโลกเนี่ยเขาเรียกว่า equal temperament นะครับ ซึ่งเป็นการจูนเสียงที่คิดค้นโดยโจฮันเนส เซบาสเตียน บาร์กสุดหล่อนะครับ เขาคนนี้ วันหนึ่งเมื่อก่อนอ่ะเครื่องดนตรีก่อนหน้าเขาอ่ะจูนด้วยระบบคณิตศาสตร์ซึ่งคิดค้นโดยพีทาโกรัสนะครับ แล้ว การจูนพวกนี้ ว่าไงดีอะ ยิ่งโน้ตมันห่างกันมันยิ่งเพี้ยนนะฮะตัวโดตรงนี้กับตัวโดตรงโน้นน่ะ มันจะไม่เหมือนกัน ไม่ได้เหมือนกันแค่โทนเสียงสูงต่ำนะมันเพี้ยนจากกันเลยครับเพราะว่า ตามคณิตศาสตร์เสียงแบบ perfect ก็คือการคำนวณด้วยคลื่นเฮิร์ตซ์เนี่ย มันจะมีแบบ ค่า ideal ของมันแล้วแต่เมื่อหูมนุษย์ฟังเนี่ย มันไม่เพราะนะครับ เขาก็เลยใช้วิธีการจูนแบบขอไปทีที่เรียกว่า just intonation ซึ่งมันก็แปลตรงตัวแบบ การจูนแบบ ประมาณนั้นนะครับก็คือการประมาณว่าเอ้ยเสียงคู่นี้กับคู่นี้เมื่อมาด้วยกันเนี่ย ถ้าคำนวณตามหลักคณิตศาสตร์เนี่ยมันก็ ไม่ค่อยจะดีเท่าไหร่เราก็จะ ทำให้มัน ตั้งใจทำให้มันเพี้ยนนิดนึงเพื่อให้หูมนุษย์ฟังแล้วรู้สึกดีนะครับ Just intonation ก็คือการจูนแบบหนึ่ง ซึ่งใช้ในเครื่องดนตรีประเภท drone ทั้งหลาย นั่นก็คือ bagpipe และ hurdy gurdy เพราะอะไร เพราะการจูนแบบ just intonation คือการเลือกจุดเริ่มต้นอย่างหนึ่ง เช่น ถ้าผมเลือกสาย G เป็นคีย์ G เนี่ย ผมก็จูน drone ไปที่คีย์ G แล้ว G นั้นก็จะเป็นพื้นฐาน ถ้าคุณใช้ equal temperament G ที่คุณเล่นกับ G ที่คุณเล่นบน chanter เนี่ย มันจะฟังแล้วไม่เรียกว่าไงดีวะ timbre มันจะไม่หวานนะครับ มันก็จะแปร่งหูเล็กน้อย สำหรับคนทั่วไปอาจจะไม่รู้สึก แต่ถ้าเกิดว่าคนที่เล่นเครื่องดนตรี drone เนี่ยก็จะอารมณ์เสียอย่างมาก เขาก็จึงใช้การจูนแบบ just intonation ซึ่งทำให้ ปุ่มทุกปุ่มเนี่ยถึงแม้จะเพี้ยนจากกันนิดหน่อยจาก ideal ทางคณิตศาสตร์นิดหน่อย ก็ไม่ทำให้ ดนตรีรู้สึกแย่นะครับ อย่างอื่นก็มี limit ของ Hurdy Gurdy limit ของ Hurdy Gurdy ก็คือการเงินของคุณนะครับ คุณมีเงินเท่าไหร่ คุณก็ซื้อเยอะๆนะครับ ที่จริงแล้วเครื่องดนตรี 6 สายเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะดีแล้วนะ คุณสามารถเล่นได้เกือบทุกอย่างนะเอาจริงๆนะแบบ 90% แหละของดนตรี folk music ทั้งหมดในยุโรป แล้วก็ดนตรี modern ด้วยmodern อย่างประเภทอะไร ถ้าคุณจะ cover เพลงเกม เมื่อกี้สาย D เนาะ แต่ถ้ามีถ้าเกิดว่าเอ้ย ถ้าอย่างนี้ เล่น ถ้าผมไม่มีคีย์ D ผมเล่นอย่างอื่นได้ไหมอ้าวอยากเล่นเพลงเดียวกันเนี่ย ได้สิครับถ้าคุณเป็นนักดนตรี คุณก็ต้องเรียนทฤษฎีดนตรีเรื่องการ transpose music มันก็สามารถทำให้คุณเล่นในคีย์อื่นได้เหมือนกันนะครับ ก็คือเอาความรู้ในหัวมาทดแทนเครื่องดนมาทดแทน limit ของเครื่องดนตรีนะฮะ ประมาณนั้น ทฤษฎีดนตรีที่ต้องเรียนก็ควรจะมีนะฮะทฤษฎีคอร์ด การเขียน counterpoint ถ้ามีก็ดีนะครับ ประมาณนี้ ขอบคุณครับที่รับฟังแล้วก็ ถ้ามีเรื่องสอบถามอะไรอีกก็ลอง message หรือคอมเมนต์ในใต้วิดีโอนี้แล้วเดี๋ยวผมจะมาตอบให้นะฮะ ส่วนลิงก์ที่ไปกลุ่มนักดนตรี Hurdy Gurdy เดี๋ยวผมก็จะโพสต์ไปด้วย เพราะว่าในนั้นก็จะมีคนที่รู้เยอะกว่าผมมากนะฮะ รวมตัวกันอยู่ แล้วก็เขาจะมีไอ้ใน forum เขาก็จะมีFAQ ก็คือ frequently asked question ไอ้พวกคำถามที่ทุกคนเข้ามาจะถามเหมือนกันเลย ซื้อที่ไหนราคาอย่างไร เครื่องดนตรีถูกๆมีอยู่ร้านเจ้าไหนบ้าง เจ้าไหนโอเค เจ้าไหนไม่โอเค ก็จะมีอยู่นะครับ แต่ก็ต้องภาษาอังกฤษนิดนึงนะ ถ้าไม่เข้าใจก็เดี๋ยวมาถามผมได้ผมช่วยนะครับ ผมจะเชียร์ให้คุณซื้อของแพงๆนะ ผมจะได้มารูปไร้บ้างนะครับ ขอบคุณครับที่รับฟังเดี๋ยวจะจัดการให้ทีหลังนะครับ